เปิดตัวแล้วที่จีน iQOO 7 ใช้ชิป Snapdragon 888 ตัวท็อปรุ่นล่าสุด รองรับ 5G ให้จอ 120 Hz มีราคาเริ่มต้น 17,700 บาท เปิดตัวแล้วที่จีน iQOO 7 ใช้ชิป Snapdragon 888 ตัวท็อปรุ่นล่าสุด รองรับ 5G ให้จอ 120 Hz มีราคาเริ่มต้น 17,700 บาท ล่าสุดทาง iQOO ก็ได้เปิดตัวสมาร์ทโฟน gaming สเปคจัดเต็มรุ่นใหม่ อย่าง iQOO 7 ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โดยมีจุดเด่นก็คือใช้หน้าจอแสดงผลแบบ AMOLED ขนาด 6.62 นิ้ว ความละเอียด Full HD Plus มีค่า refresh rate ระดับ 120 Hz รองรับการแสดงผลระดับ HDR10 Plus และที่เป็นไฮไลท์เลยก็คือใช้ชิปตัวท็อปรุ่นใหม่ล่าสุด อย่าง Qualcomm Snapdragon 888 อีกด้วยครับ เอาละครับ สเปคทั้งหมดจะเป็นยังไง เราไปดูกันเลยดีกว่าครับ หน้าจอแสดงผลแบบ AMOLED ขนาด 6.62 นิ้ว ความละเอียด Full HD Plus พร้อมค่า refresh rate ระดับ 120 Hz รองรับการแสดงผลแบบ HDR10 Plus ใช้ชิปประมวลผล Qualcomm Snapdragon 888 GPU เป็น Adreno 660 ให้แรมมาแบบ LPDDR5 มีเลือก8 GB กับ12 GB ส่วนรอมเป็นแบบ UFS 3.1 มีให้เลือก 128 GB กับ 256 GB ครับ ระบบปฏิบัติการ Android 11 ครอบทับด้วย Origin OS ให้กล้องหลังมาทั้งหมด 3 ตัวมีทั้งกล้องตัวหลักความละเอียด 48 ล้านพิกเซล พร้อมระบบป้องกันภาพสั่นไหวแบบ OIS และรองรับการถ่ายวิดีโอระดับ 4K ครับ กล้อง Ultra Wide ความละเอียด 13 ล้านพิกเซล กล้อง Portrait ความละเอียด 13 ล้านพิกเซล ส่วนกล้องหน้าความละเอียด 16 ล้านพิกเซล มีเซ็นเซอร์สแกนนิ้วมือบนหน้าจอ รองรับการเชื่อมต่อบนเครือข่าย 5G และ 4G มี Wi-Fi 6 และ Bluetooth 5.2 มีพอร์ตเชื่อมต่อแบบ USB Type C มีเรื่องมา 3 สีคือ สีดำ สีฟ้า และสีพิเศษ ที่ร่วมมือกับ BMW M Motorsport อีกด้วยครับ ให้แบตเตอรี่มาที่ 4,000 มิลลิแอมป์รองรับระบบชาร์จไว 120 วัตต์ สมาร์ทโฟนรุ่น iQOO 7 มีรุ่นราคาตามนี้ครับ รุ่นแรม8 GB ROM 128 GB ราคาอยู่ที่ 3,798 หยวน หรือประมาณ 17,700 บาท รุ่นแรม 12 GB ROM 256 GB ราคาอยู่ที่ 4,198 หยวน หรือประมาณ 19,600 บาท โดยจะเริ่มวางจำหน่ายที่ประเทศจีนตั้งแต่วันที่ 15 มกราคม 2021 เป็นต้นไปครับ ส่วนจะเข้ามาทำตลาดที่ไทยด้วยหรือไม่นั้น เราคงต้องรอดูกันต่อไปล่ะครับ ท้ายนี้ฝากกด Subscribe กดไลค์ให้เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ